โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น คลิป re-upload นะครับ ก็ สนิทคอที่อัปโหลดไปคลิปแรกผมรู้สึกว่าenergy ช่วงท้ายผมค่อนข้าง drop ไปหน่อยนะครับ รอบนี้จะมานำเสนอสนิทคลอนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากไปศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ อ่ะ มาเลยครับสนิทคลอนะครับเป็น เซต Shell Break นะครับ ที่มีความเก่งกาจในเรื่องของเวลาที่เราตีเนาะก็จะมีโอกาสเพิ่ม Shell Break นะครับถึง 10% นะครับแต่วงเล็บนะครับว่าต้องเป็นอาชีพพรตเท่านั้นนะครับ หรือว่าบิชอปนะครับ ถ้าไม่ใช่อาชีพพรตนะครับ บอกเลยว่าอันนี้ไม่มีผลนะครับ แต่เล่นกับผู้พิเศษหรือว่านินจาไม่ได้นะครับ อ่ะ ตัวของสนิทคอดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้มองตรงนี้ครับ โจมตี critical นะครับ เป็น off ที่ค่อนข้างหายากครับในตัวของคู่นะครับ ผมไล่ดูเลยนะอ่ะจากกกุหลาบดำเต็มที่แค่เสริม critical นะครับ นี่ฮะ อันนี้ไม่มี อันนี้เสริม critical เหมือนกัน อันนี้ล่ะ เนี่ย6%น้อยไปนะครับ อันนี้ล่ะ ไม่มี นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเสริม critical อันนี้มี 14%แต่ว่าก็เป็นคู่เก่าแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่า พอมี critical เพิ่มเติมมันดียังไงนะครับ ก็เวลาที่เราตีนะครับ ตัวคูณ damage เราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ มี MP บวก 25%อันนี้ผมอธิบายก่อนMP บวก 25%นะครับเขาบวกมาให้เราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมี MP ที่เยอะขึ้นนะครับ เราจะได้เอาไปโจมตี เพิ่มเติมนะครับ เป็น auto ของ Sneed Claw เนี่ยได้นั่นเอง แต่ ต้องขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์คลิปแรกเลยคนแรกเลยนะครับเขาบอกว่า auto มันเบาไปหรือเปล่านะครับ ให้ลองเอาหินเวเลโนโรซาเนี่ยมาใส่แทนนะครับ ตัวนี้เลยนะผมก็มองว่าอุ้ย จริงว่ะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ พลดเนี่ยครับ mana เนี่ยไม่ค่อยใช้แต่ก็มีน้อยไม่ได้นะ ถ้ามีน้อยเกินไปครับ เราจะกด skill ลำบากนะครับ บางทีเราต้องกดยาด้วยนะครับ มันทำให้ ตัวพลเนี่ยมันจะต้องมีค่า MP ที่สูงประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลากด rush นะครับผมให้ดูก่อน กด rush ปุ๊บเรียบร้อย mana เราหายครึ่งหนึ่ง มันเป็นอะไรที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเสียโอกาสนะครับ หรือว่าเสียเวลาในบางจังหวะนะครับ บางทีต้องการทำสกอร์หรือว่าต้องการตีมอนไวๆอะไรเงี้ยครับ มันเสียจังหวะนะครับ ถ้ามอนเก่งๆนี่เรียบร้อยเลย ตัวสนิทคอที่มีค่า MP นะครับ ก็เลยได้เปรียบในตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาสินซาโลออกอันหนึงได้ แล้วใส่ด้วยเวเลโนโรซาแทนนั่นเอง นี่ฮะ หินโจมตีติดพิษก็ผมบอกเลยว่าใส่เข้ามานะครับ ก็ เราจะมีค่าพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นเมื่อต่อเมื่อเราติดพิษเนาะผมนะครับ ซึ่งเป็นโพสสายพิษอยู่แล้วเนี่ยก็บอกเลยว่าถูกใจมากๆนะครับ ดีกว่าซาโลครับ คือซาโลเนี่ยมันดีทุกอย่างนะครับ MP HP เพิ่มนะครับ ค่าประสบการณ์ก็ได้นะครับ ATK ก็ได้ แต่ว่าเสียงเดียวครับก็คือมีค่าเจาะนะครับ เจาะตรงนี้ทำให้ Shell Break เราเบาลง นะครับ ถ้าคนอยากเล่น Shell Break แรงๆนะครับ แบบไปแย่หนึ่งแล้วแบบว่าทะลุมาเยอะๆเนี่ยต้องห้ามมีค่าเจาะเยอะนั่นนะครับ อ่ะก็ขอบคุณคอมเมนต์นั้นมากนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้เจอกับทางสว่างนะเพราะว่าตอนแรกอะตอนผมเอามาลองคลิปเมื่อวานใช่ไหมผมรู้สึกว่า damage มันน้อยจังวะมันเกือบจะเท่าริมนีนัคเคิลที่ ATK ไม่สูงนะครับ ซึ่งริมนีนัคเคิลเนี่ยเวลาตีออกจะลื่นกว่าด้วยซ้ำนะครับ เมื่อวานนี้ผมแบบนอยเลยฮะนอยทั้งคืนเนี่ยเพราะว่ากว่าจะตีคิวแม็กเสร็จนี่ก็ใช้เวลาเกือบทั้งวัน นะครับแต่พอได้เวเนโรซ่ามาเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหกลบจุดด้อยไปเลยผมประกาศณตรงนี้เลยนะว่า สนีดคอนะครับคือคู่ที่เก่งที่สุดของพจน์นะตอนนี้นะครับเก่งกว่ามือพิษอีก นะครับมือพิษนี่สู้ไม่ได้ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าค่า Shell Break ครับ <laughs> ตัวของเขาเองนะครับถ้าเทียบ damage หมัดต่อหมัดนะผมบอกก่อน นะครับ ค่า damage หมัดต่อหมัดเนี่ยไม่ได้แรงนะครับเนี่ย200,000 300,000อ่ะ400,000นะฮะแต่ว่ามันถี่ไงทุกคนมันถี่มันติดแบบเปี้ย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 นะครับก็เลยทำให้ตัวของ เขาเรียกว่าไงนะ damage per sec หรือว่าความเร็วของเราเนี่ยครับมันทำได้ดีกว่าตัวของมือพิษนั่นเอง นะครับบวกกับสนิทคอเนี่ยมัน drop จากบอสมิเนโรเนี่ยมันหาง่ายด้วย นะครับ อ่ะ ชุดนะครับก็ใส่เป็นดราก้อนมูลเหมือนเดิมนะครับก็เป็นหินอาร์ดี้นะครับที่มาเสริม critical เพิ่มไปอีกนะครับ จะใส่ไปเรือนจำพิษก็ได้นะถ้าทุกคนไม่ได้ตีมอนแบบโหดมากก็ใส่ไปเรือนจำพิษก็ดีกว่าครับเร็วกว่า เสริมก็เหมือนเดิมฮะกระบังหน้าผากยักษ์นะครับเสริมนี่มีมานิดนึงนะครับเพิ่งไปเจอพี่จีบอกว่า แซนน่าจะชื่อแซนดี้มาร์กมั้ง ของฮูต้านะครับที่ drop ใน ช่องโซฟิสอะครับ มันน่าจะแรงกว่าแต่ว่าอันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับหาง่าย นะมีขายในตลาดนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะใส่เป็นหินเวโนโรซ่านะครับเราตีมอนท่านมืดหน่อยก็ใส่เนียปาถ้าใครตีมอนประเภทอื่นก็ใส่เป็น ไอเดอุสนะครับ ต่อมาก็เป็น auto นะครับเป็นดาว auto แล้วก็ ผมจะสลับ2อันนะครับระหว่างเคี่ยวผสมกับหนังสือแนะนำนะครับเพราะว่า หนังสือแนะนำเนี่ยได้ ATK เยอะสุดแล้วนะครับจริงๆมันจะมีแหวน dungeon อันนึงนะครับอยากได้เหมือนกันแต่ว่า มันทำยากครับ แหวนฮีโร่นะครับ อ่ะช่างมันก่อน นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเราไปตีกันเลยดีกว่านะครับ วาร์ปไปที่เดิม นี่ฮะ เป็นหลายคนถามว่าทำไมพี่ชอบมาแบบนี้จังอ๋อพี่เป็นคนขี้แค้นครับพี่อยากได้จากกุหลาบดำ แล้วเนฮัวมันไม่ตอบพี่ๆครับ <laughs> ก็เลยพยายามมาตีโอ้ยมีเหมือนมีคนอยู่นั่นน่ะ คนอยู่เยอะด้วยนะครับมาเลยฮะมาเข้าเฟรมด้วยกัน นะครับ โหชุดสวยจังเลยอะ อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นผู้พิเศษ อ่ะ พูดแต่ว่าเสียงมันเข้าอ่ะทุกคนผมต้องเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน ครับมาครับเราย้ายมาเซิร์ฟ3นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตีนะครับเดี๋ยวเราเริ่มตีตั้งแต่ตัว stack น้อยๆไปเลยนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับว่า damage เป็นยังไงครับตั้งแต่ต้นนะครับ2รูนี่มันดีแค่ไหนนะครับ มาเลยฮะ ติดพิษไปเลยพยายามดูหลอดเลือดนะครับเราไม่ได้ใส่ slow 2เม็ดนั้นเลือดเราก็จะน้อยกว่าปกตินะครับ เลือด 40,000 ถือว่า ยังยืนยากอยู่นะครับสำหรับรถนะครับ สำหรับผมยืนง่ายคือ 50,000 ครับดอกแรกไม่ตายดอก2ยังทันอยู่ โอเค ถ้ามีอัมพาตก็พยายามแก้อัมพาตก่อนนะครับมันทำให้เวลาของเรานะครับทันนั่นเอง นะครับนี่อัมพาตติดบ่อยมากครับ จะตีเร็วตีช้านี่ต้องขึ้นอยู่กับภาวะของอัมพาตด้วยนะ ถ้าเราติดบ่อยนี่ก็ใช้เวลานานครับ โอเคเห็นไหมทุกคน ความเร็วโจมตีฮะเหลือ 21-22 วินะครับนี่ขนาดผมติดอัมพาต 2-3 รอบนะ อ๋อ คือมันเป็นคู่ที่แบบผมยกให้เลยว่าเป็นคู่ที่เหนือกว่าตัวของมือพิษนะครับมือพิษนี่สู้ไม่ได้เลย ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นรองแค่มือพิษสิ จะสู้ไม่ได้ได้ไงฮะมือพิษนี่ก็ยังแรงของเขาอยู่นะครับ <laughs> แต่ด้วยความต่างชั้นของการหาเนาะสนิทคอมันหาง่ายกว่าเพราะว่ามือพิษมันต้องอาศัยงานผลิตที่เวลค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสนิทคอเนี่ยคุณไปตีบอสมิเนโลได้เลยนะครับมิเนโลก็จะ drop ให้นะครับแล้วก็เราก็ไปเอา up อีกคันหนึ่งแค่นั้นเอง ลืมตี นะครับแก้มาพลาดเหมือนเดิมครับเราก็ตีต่อไปครับเรื่อยๆ โอเค ตีไปฮะตีไปตีไป โอเคโอ้ยสลบครับ ลุกไหมลุกไม่ลุก นะฮะตอนผม test เมื่อกลางวันนี่บอกเลยว่านี่โอ้โหล้ม2รอบ ผมรู้สึกได้นะอันนี้ ผมไม่ได้คิดเองแน่นอนผมมั่นใจแล้ว ตัวเนี้ยครับ มันต่างจากริมนีนัคเคิลตรงที่ว่ามัน damage แรงกว่าใช่ไหม แต่ว่าริมนีนัคเคิลนะครับยืนง่ายกว่าครับทุกคน อันนี้คือข้อเสียของคู่เชอร์เบกคู่นี้เลยนะ ถ้าเทียบกันนะกับคู่ริมนีนัคเคิลนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ริมนีนัคเคิลนี่เป็นอะไรที่แบบตีง่ายมากเลยครับผมแทบไม่ล้มเลย แต่พอใส่เป็นสนิทคอนี่ล้มบ่อยมากครับ อ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนะครับไอ้ผมสนับเป็นริมนีนัคเคิลให้ดูนะ แล้วก็ตีให้ดูเลยนะครับ แต่เรื่องความเร็วก็ต้องพูดตรงๆว่าอันนี้ก็แรงเร็วกว่าอยู่ดีฮะตัวของ Sneedclaw ลายเสร็จเปิบตี นะครับ ติดตั้งแต่ต้นเลย ทุกคนรอดูนะผมจะล้มไหม หรือผมจะติดอัมพาตบ่อยไหมทุกคนดู อันนี้คือริมีนัคเคิลนะครับ นี่ฮะแวะมาดูให้เลย เห็นไหมผมชิวอยู่แล้วครับเซตนี้มันเซตตีง่ายครับ ดูดเลือดเสร็จก็ ปั๊มอาชูล่า ติดพิษเพิ่ม แรงฮะแรง โอเค ป๊ากป๊ากอุ้ยล้มแล้วนะครับเห็นไหมกว่าจะล้มมากกว่าจะล้มอย่างน้อยกว่าจะล้มนะฮะ ผมตี3ตัวเนี่ยผมล้มแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ของสนิทคอเนี่ยล้มบ่อยมาก ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีแบบออฟอะไรหรือเปล่า นะครับ <laughs> อ่ะอีกรอบนะฮะกลับไปที่ริมีนัคเคิลนะครับเอ้ยกลับไปที่สนิทคอพูดผิด สนิทคออีกรอบหนึ่งนะครับ ตีดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ ผมก็แอบรู้สึกว่าใช้จริงนี่ริมีนัคเคิลนี่จะยืนง่ายกว่านะครับ ตีฮะ ไปเลยฮะ เห็นไหม สังเกตหลอดเลือดก็ได้นะครับหลอดเลือดผมจะลดเยอะมากนะครับถ้าใช้ตัวคู่นี้นะครับ โอ้โหดูทุกคนดูโอ้โหโอ้โหดูดิ สถานะฮะบานเบอะเลย ผมยังไม่ได้กด อาชูล่าเลยเนี่ยโอ้โห นะครับบทจะตียากก็ยากจัดเลยนะครับในหัว บทจะตีง่ายก็ปอกเดียวหมดนะ เสียงเชลเบรกครับ โอ้โหมันไพเราะเหลือเกิน ป๊าบป๊าบป๊าบนี่ หัวตุย นะครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ตะกี้เราติดนู่นติดนี่นะครับ โอเค มาครับ1 2 3ปึ๊บไปเลย นะฮะโอเค จริงๆผมจะตีแบบ ใช้แบบใช้ passive พดก็ได้นะแบบปล่อยตายรอบนึงอะไรเงี้ยครับ ติดบ่อยฮะ โอ้โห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  <laughs> โอเค นะฮะ22 วิ นี่ฮะ ขนาดติดหลายรอบนะฮะยังจบเวลาเกือบ20 วินะครับ ก็ยังมองว่า damage มันแบบ เวอร์วังนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะ อ่ะคร่าวๆนะครับเอาไหนดี นี่แล้วกันมี4ช่องพอดีนะครับ309นะ4ก็400,000นะ600,000นะครับ600,000บวกนี้ก็900,000นะฮะ นะครับก็มีอันนี้ก็900,000เหมือนกัน400,000 900,000นะครับ ดอกละ900,000นะครับ900,000แต่มันรวงไงทุกคน เนี่ย400,000เนี่ย400,000เพิ่มเพิ่มเพิ่มนะฮะ4บรรทัดนะครับ400,000อันนี้200,000เป็น600,000บวก200,000นี่ก็ล้านหนึ่ง นะครับถ้าค่าอาชูล่าเราเยอะนะครับก็จะล้านหนึ่งเลย นะครับ แต่ดูความถี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเชียร์เบรกเชียร์เบรกเชียร์เบรกนะครับถึงจะไม่ติดก็เชียร์เบรกอยู่ดี โอ้โห นะฮะเห็นไหมฮะดูนะฮะทุกคนเชียร์เบรกเชียร์เบรก1เชียร์เบรก2เชียร์เบรก3เชียร์เบรก4ติดทุกดอก เป็นอะไรที่แบบ ฟินนะ ฟินมากๆนะครับ ใครที่แบบว่า ยังไม่มีคู่ในใจผมแนะนำเลยว่าคู่นี้เด็ด เด็ดมากๆเต็ม10ผมให้11เลย <laughs> แต่จะหักคะแนนตรงที่ว่ามันโดนสถานะบ่อยนี่แหละอาจจะเป็นเพราะเราตีในหัวนี่แหละครับแต่ถ้าไปตีตัวอื่นน่าจะง่ายนะครับ ยังไม่ไปลองตีไร้ธาตุเลยฮะเดี๋ยวเราไปลองตีไร้ธาตุดูนะครับ ไร้ธาตุนี่น่าจะแรงมากนะฮะบวก 25% ใส่ไร้ธาตุนะ โอเค นอนฮะนอนละ ใช้แหวนฮะใช้แหวนลุก โอเคไปโอ้ยนอนอีกแล้วฮะ <laughs> นอนบ่อย ลุกอ่ะลุก ลุกก็ตีเอาติดอัมพาตอีกโอ้โห สารพัดสารกรรม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อตายไหมตายไหม นี่ฮะนี่เรานอน2รอบนะครับทุกคนติดอัมพาตอีกนะครับเราก็ยังตีทันเวลาลัชอยู่ดีนี่ครับก็คืออยู่ในขอบเขตที่เป็น1นาทีนะครับรับได้มากๆเลย เดี๋ยวผมไปตีบอสและท่านให้คนดูดีกว่านะครับจะได้เห็นความแรงนะครับ เจอแล้วฮะบอสวีนนะครับเป็นบอสไร้ธาตุนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมิโอเทล่าไหม น่าเป็น EP 5จำได้เท่าไหนนะครับหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่บอสวีนเจอแล้ว นะฮะบอสไร้ธาตุนะครับ มันอยู่เป็นจุดตุ่มน้ำเดี๋ยวนะ นู่นนู่นอยู่นู่น เอ้ย โอ้โห นึกว่า warp มาหน้าบอสเลยนะครับ warp แล้วก็ต้องมาเดินอีกนิดหน่อย นะฮะ ลองดูกันว่า ตีไร้ธาตุบวก 25% เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับ นี่บอสตัวนี้เลย นะฮะเดี๋ยวขอ ไล่หน่อยนะครับพอเป็นพิธีให้บอสยืนดู นะครับบอกบอสมึงโดนกูแน่อะไรเงี้ยฮะ โอเคแล้วก็อันนี้ปึ๊บตีเลย ติดพิษติดพิษติดพิษ ไม่เห็นติดพิษติดพิษละ ปังปังปัง เรียบร้อยฮะ บอสไร้ธาตุ ขอดู damage ได้ไหม ไม่รู้ว่าบอสโดนไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวนะครับ 190,000 90,000โอ้โห นี่ตีบอสนะเนี่ย โอ้โหอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง คือมันเกิดขึ้นไวมากบอสวีน ฮะ เอ้ายังว่า ยังไล่ไม่เสร็จเลย รีบเหรอ นี่เราใส่เลยฮะ โอ้โหโอ้โหติดสถานะ3 ที่พอ นะครับผ้าคลุมของวีนอุ๊ย แรงมากฮะแล้วเชลเบรกแบบเกือบเนี่ยสามหมัด สามหมัดผมก็คือเชลเบรก1เชลเบรก2เชลเบรก3โอ้โห นะอันนี้เชลเบรกแบบไม่คีนะฮะอันนี้เชลเบรกแบบคลีนะครับ เดี๋ยวนะลองนับเล่นๆสิ นะครับ280,000นะครับบวกอีกนี่260,000ก็ประมาณ500,000นิดๆเกือบ600,000นะครับหมัดละ600,000ใส่บอสนะฮะ โอ้โหแรงแรงเลยอะ่ะ เดี๋ยวลองไป test ดาร์เตอร์ดูดีกว่าทุกคนลาเตอร์ผมก็น่าจะแรงเหมือนกันจริง ลาเตอร์นี่ตัวตีง่ายเลย เนี่ยอยากเห็นแบบเพี้ยเพี้ยเพี้ยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ แต่ผมแอบเสียดายนะมันน่าจะทำเป็นแบบว่า เหมือน Extractor อะที่มันเป็นเขียนว่าตี ไร้ธาตุ20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะแต่มันตีแรงสุดในดาบเลยอะไรเงี้ยครับ อันนั้นก็คือ OP เกินนะครับ มาลาสเตอร์นะครับ เราก็เข้าไปบอสแล้วไป buff หน้าบอสเลยนะครับ โอเค ไหนครับ บาไปฮะ โอเคไปเลย ติดพิษแล้วก็นี่ฮะกดอันนี้ป้าป้าป้า โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยฮะ บอสแตกครับ บอสบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่เจอกันนานก็เอาอีกแล้ว อ๋อ โห เนี่ย 600,000 900,000นะฮะ โอ้โห อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง damage มันไม่ค่อยติดเลยอะ อ๋อแล้วช่วงนี้ก็เป็นอีเวนต์ครบรอบนะครับช่วงใกล้ปีใหม่ก็จะมีเอ็มเปรัเคิลมานะครับผมว่าจะไปสุ่มหาอยู่ ยังไม่ออกสักทีนะครับสุ่มยากยากทุกคน เอ็มเปรัเคิล2รู โอเค ไปฮะ เอ้ยลืมสลับเซตนี่ว่าแล้ว อีกรอบไหมเนี่ยต้องอีกรอบไหมเนี่ยเอาใหม่เลย วิ่งเข้าไปใหม่ฮะ โอเค นี่ฮะปึ๊บ5วิฮะ พิษเราเหลือแค่5วินะครับก็ยังทันนะ แรงมากๆ ดู damage กันนะครับ อ๋อเชอร์เบรก1เชอร์เบรก2เชอร์เบรก3นะครับ โอ้โห ก็ตี damage ไปประมาณนะครับ 900,000 จริงๆมันก็ล้านหนึ่งแหละนะครับ 900,000 ล้านหนึ่ง 900,000 ล้านหนึ่งนะฮะแต่พอ มันติดทุกดอกกลายเป็นว่ามันแรงไปเลยนะครับ ธรรมดาที่ใส่พิเศษดูดิทุกคนเนี่ยผมเลือกหน้านี้ทุกคนนะ เชอร์เบรก1เชอร์เบรก2เชอร์เบรก3 เชอร์เบรก4นะเชอร์เบรก5นะครับเชอร์เบรก6นะครับ ทุกหมัดคือเชลเบรกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็ให้คะแนนคู่นี้นะครับไว้ที่เอาแบบจริงๆแล้วนะครับ ผมให้ประมาณ8เต็ม10แล้วกันนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับยังมีเรื่องของ สถานะเนาะที่เพิ่มเข้ามา น้อยไปหน่อย นะครับคือไอ้ค่าบวกตรงนี้ ดีแหละนะครับแต่เสียดายที่มันเป็นโจมตีไร้ธาตุนะครับบอสที่เราตีส่วนใหญ่ก็เป็นธาตุมืดอะไรเงี้ยครับก็เลยผมรู้สึกว่ามันเน้นธาตุตรงนี้น้อยไปหน่อย นะบวกกับ auto ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เบานะครับทำให้เราต้องเปลี่ยนหินเป็นเวเลโนโรซ่านะครับถ้า auto นะมันเป็นเหมือนมือพิษนะอันนี้มันจะดีมากเลย นะครับที่แบบว่าจะตีเพิ่มแรงขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ นะครับ ก็เลยได้คะแนนเป็น8เต็ม10นะครับ คือมันก็เป็นคล้ายๆ Ryuni Knuckle แหละ แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบว่ารุนแรงเพิ่มขึ้นมา มากนั่นเอง นะครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นคู่ที่แรงที่สุดนะครับ แรงกว่ามือพิษอีกนะครับเทียบความเร็วนะ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขข้ามปีนะครับ มีความสุขตลอดปีใหม่ นะครับ ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ใครที่กดติดตามก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพออกมาอีกเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ผมโบ๊ทนะครับ ขอ กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ